จอมมารผงาดฟ้าตอนที่สี่สิบห้า บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น สัตว์อสูรที่นี่ล้วนเป็นสัตว์อสูรทั่วไป หากใช้วิชาเทพพิชิตมังกรหรือวิชาเทพจตุรทิศก็คงผ่านไปได้อย่างง่ายดาย วิชาเทพเหล่านี้เลียนแบบมาจากไอปราณของสัตว์อสูร หากพวกสัตว์อสูรธรรมดาสัมผัสได้พวกมันคงจะตื่นตุมกันไปแน่แต่มันจะใช้ไม่ได้ผลกับสัตว์อสูรระดับแดนสัจยุทธ หลัวเซียวคาดไม่ถึงนะว่าวิชาเทพจะมีประโยชน์ถึงเพียงนี้เขาจึงทะยานกายไปตามทิศทางที่มีเสียงดังแว่วมา หลัวเซียวที่กำลังวิ่งด้วยความเร็วสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวอันว่องไวของสัตว์อสูรที่ซ่อนตัวอยู่ และกำลังจะพุ่งเข้ามาหาเขาไม่นานนักหลัวซิวก็เผชิญหน้ากับสัตว์อสูรทั้งคู่ปะทะกันด้วยความเร็ว ชั่วพริบตาเดียวหลัวซิวก็ปล่อยปัดใส่ร่างอสูรทันที มันเป็นเสือดาวที่มีกล่องสีดำและดวงตาสีฟ้า ขนาดตัวของมันไม่ใหญ่นักแต่นับว่าเป็นสัตว์อสูรที่ว่องไวมาก สมกับเป็นสัตว์อสูรระดับสิบจริงๆ ถึงข้าจะต่อยโดนแต่กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หลัวซิว อดไม่ได้ที่จะพึมพำออกมา เมื่อเห็นเสือดาวตาสีฟ้าตัวนั้นวิ่งเข้ามาหาตนอีกครั้งอย่างรวดเร็ว ร่างกายของหลัวซิวสั่นไหวแสงสีทองแผ่ออกมาจากร่างของเขา เขาได้แต่หมุนวรยุทธ์เข้ากับปราณแท้พยัคฆ์ขาวให้กลายเป็นปราณมังกร แล้วเขากำลังปลดปล่อยเคล็ดวิชามังกรนั่นเอง แม้ว่าจะเป็นเคล็ดวิชามังกรที่ยังไม่สมบูรณ์ดี แต่มันก็ทำให้สามารถแผ่พลังมังกรอันเบาบางออกมาประสานกับร่างแท้ พยัคฆ์ขาวที่เปี่ยมด้วยจิตสังหารได้ ยิ่งดูน่าเกรงขามนัก ดังเช่นกับสิ่งที่ไปโยโย่ได้กล่าวไว้ สัตว์อสูรทั่วไปย่อมหวาดกลัวไอปราณประเภทนี้ ขันพุ่งเข้ามาร่างกายของมันก็สั่ง ให้ลดความเร็วลงทันทีซิว จัดการต่อยเสือดาวตาสีฟ้าที่กำลังวิ่งเข้ามาก่อนจะต่อยซ้ำไปที่หัวของมัน จนมันคำรามออกมาด้วยความเจ็บปวดแต่ว่าหลังจากที่มันล้มลงกับพื้นมันกลับยืนขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้ง ยังไม่ล้มลงไปอีกหลัวซิวมองเสือดาวตาสีฟ้าที่กำลังตัวสั่นอย่างเย้ยหยัน เสือดาวตาสีฟ้าส่งเสียงคำรามก่อนที่มันจะหันหลังกลับแล้ววิ่งหนีไป มันตกใจข้าจนวิ่งหนีไปแล้ว <laughs> หลัวซิวหัวเราะแล้ววิ่งตามไปอย่างรวดเร็วเขาวิ่งไวเสียยิ่งกว่าเสือดาวตาสีฟ้าตัวนั้นทั้งยังแผ่ปราณมังกรแฝงจิตสังหารออกมาจากร่างกายด้วย ผู้คนในบ้านพักผู้อาวุโสต่างก็พากันประหลาดใจเมื่อเห็นเหล่าสัตว์อสูรกำลังวิ่งหนีด้วยความตกใจ เหมือนกับหมากับแมว ผู้อาวุโสบางคนก็เกิดลางสังหารไม่ดีขึ้นในใจ หลัวซิวตามเสือดาวตาสีฟ้าตัวนั้นมาทันแต่เขาตั้งใจค่อยๆไล่ตามมันไปจุดประสงค์นั้นก็ชัดเจนว่าเขาต้องการตามเสือดาวตาสีฟ้าดูว่ามันจะหนีไปที่ใด ผู้อาวุโสในบ้านพักก็เข้าใจถึงจุดประสงค์ของโลซิลทันที นั่น ทำให้พวกเขาไม่รู้สึกพอใจเท่าไหร่นักโลซิล ตามเสือดาวตาสีฟ้าไปยังต้นไม้ใหญ่มันปีนขึ้นไปบนต้นไม้โลซิลจึงทะยานตัวขึ้นไปตามมันขึ้นไปอีก ที่โพรงต้นไม้อยู่ด้านบนโลซิลมุดเข้าไปในนั้นส่วนเสือดาวก็ยืนตัวสั่นทว่าก็ไม่ได้ถอยไปไหนกองหญ้าในโพรงต้นไม้มีก้อนหินลักษณะคล้ายไข่ไก่ มันส่องแสงสีเขียววางอยู่ หลัวซิวสูดลมหายใจก่อนจะเอ่ยขึ้น ผลชิงเสวียนนี่ มีตั้งห้าผล นี่คือวัตถุดิบล้อมยาฐานปราณชั้นยอดเลยนะ ผลชิงเสวียนเป็นผลผลไม้ชนิดหนึ่งมันจะเติบโตได้ก็ต่อเมื่อมีพลังวิญญาณจำนวนมากหล่อเลี้ยงรากต้นไม้ใหญ่ไว้นับว่าหายากยิ่งนัก หลัวชิว รีบเก็บผลชิงเสวียนทั้งห้าใส่ย่ามจากนั้นหันไปพูดกับเสือดาวตาสีฟ้าตัวนั้นขอบคุณมากข้าไม่ฆ่าเจ้าแล้ว หลัวซิวกระโดดลงจากต้นไม้ด้วยความตื่นเต้นก่อนจะวิ่งออกจากป่าไปอย่างรวดเร็ว ไม่คาดคิดว่าจะได้ผลชิงเสวียนติดไม้ติดมือมาตั้งห้าผล เราผู้อาวุโสก็ยิ่งคาดไม่ถึงถึงแม้ว่าเขาจะเป็นยอดฝีมือทั้งสิ้นแต่ครั้นได้เห็นผู้ที่ยังไม่เข้าสู่แดนสัจยุทธได้รับของดีไป ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกอิจฉาขึ้นมา รุ่งเช้ามาเยือน แสงแดดอบอุ่นสาดส่องมายังเขตมิติลึกลับ หลัวซิว ยืนถือดาบเหล็กเล่มหนึ่งอยู่บนลานดินเขาทอดสายตามองหาสัตว์อสูรในทุ่งหญ้าเขียวขจี ผู้อาวุโสบางคนในเรือนพักก็จากไปก่อนทว่าโอไคหมิงและผู้อาวุโสตันยังคงอยู่ที่นั่น พอทั้งคู่ล้วนเป็นผู้รับผิดชอบการประเมินการทดสอบ จึงต้องคอยสอดส่องดูแลตลอดทุกขั้นตอน เจ้าเด็กนี่กำลังลนหาที่ตายนั่นมันแหล่งอาหารกลางวันของวัวอสูรเกราะเหล็กระดับสิบเชียวนะ ผู้อาวุโสตันแค่นหัวเราะวรยุทธ์ของเจ้าเด็กคนนี้ช่างพิกลยิ่งนัก เขาสามารถทำให้สัตว์อสูรเกรงกลัวได้หรือว่าเขาจะเป็นนักรบมังกรกันแน่ สีหน้าของอู่ไคหมิงแฝงมาด้วยความสงสัย บัดนี้ หลัวซิวที่ยืนอยู่บนเนินเขามองเห็นวัวอสูรกว่าสิบตัวกำลังเดินออกมาจากป่าด้วยฝีเท้าอันหนักหน่วงและดังกระหึ่ม ร่างกายของพวกมันถูกหุ้มด้วยเกราะแข็งสีน้ำตาลแดง บนหัวมีเขาแหลมสองข้างดูน่าเกรงขามคล้ายสามารถจะทะลุทุกสรรพสิ่งได้ พวกมันโผล่มาทีเดียวยี่สิบตัว ทั้งยังเป็นสัตว์อสูรระดับสิบด้วย ถ้านายุทธทั่วๆไปเห็นฉะนั้น พวกเขาคงหลีกทางให้พวกมันอย่างแน่นอน แต่กับหลัวเซียวไม่ทำเช่นนั้นเขากลับยกดาบขึ้นพร้อมพุ่งตรงเข้าไปทันที เจ้าเด็กบ้านั้นคิดลนหาที่ตายจะชัด อู่ไคหมิงกล่าวถึงแม้เขาจะเคยเห็นพลังของหลัวซิวมาก่อนแต่ก็ไม่คิดว่าหลัวซิวจะรับมือกับอสูรวัวเกราะเหล็กยี่สิบตัวได้ เมื่อเห็นว่ามีคนพุ่งเข้ามาฝูงวัวอสูรก็ส่งเสียงคำรามทุ้มต่ำ อสูรวัวตัวใหญ่ตัวหนึ่งวิ่งออกมาจากฝูงมันส่งเสียงคำรามเกรี้ยวกราด กีบเท้าทรงพลังทั้งสี่ข้างกระทืบลงบนทุ่งหญ้าจนโคลนกระเซ็น ครั้นมันวิ่งตรงเข้าไปหาโลซิวก็เกิดลมกระโชกแรงขึ้น เขาอันใหญ่โตของอสูรวัวเกราะเหล็กชี้มาทางหลัวซิวราวกับหนามแหลมคม เมื่ออสูรวัวเกราะเหล็กพุ่งเข้าหาหลัวซิวก็หลบก่อนจะฟาดดาบลงไป เขาถ่ายทอดพลังปราณลงสู่ดาบไอปราณแผ่ออกมาทำให้ใบดาบยิ่งแหลมคมขึ้นชึก เสียงดาบเหล็กเฉือนลงไปที่คอวัวอสูร ก่อให้เกิดประกายเพลิงและคลื่นเกิดปราณอย่างรุนแรงดาบของหลัวซิวแตกออกเขาฟันคอของอสูรวัวไม่ขาดแต่มันกลับทำลายอาวุธของเขาไป ตอนนี้หลัวซิวตระหนักได้แล้วว่าตนไม่อาจจัดการกษัตริย์อสูรระดับสิบได้อย่างง่ายดายแม้ว่าเขาจะใช้พลังปราณมหาศาลแต่ว่าอสูรกลับไม่สะทกสะท้านเลยสักนิด ซิวโยนดาบเหล็กทิ้งไปสีหน้าของเขาเคร่งขรึมขึ้นกว่าเดิมเขายกกำปั้นขึ้นและหมุนเวียนพลังปราณแท้ไร้รูปร่างในกาย ปราณแท้แผ่ออกมาจากห้าวิญญาณสัตว์อสูรก่อนจะล้อมตัวกันเป็นปราณแท้เฉียนคุนไร้รูปร่าง พลังที่ใช้แท้จริงของโลซิลคือการใช้ธาตุทั้งห้าได้ในเวลาเดียวกัน ปราณแท้เฉียนคุนบนกำปั้นทั้งสองข้างของโลซิลพันแปรเปลี่ยนเป็นหมัดมังกรดารา ทำให้กำปั้นทั้งคู่ดูราวกับหล่อหลอมมาจากทองแดงก็มีปาน สง่าราศีเจิดจ้าสะกดข่มผู้คน พร้อมปลดปล่อยกระแสอารมณ์พัดราวมีดที่คมกริบพุ่งทะลวงออกไปอย่างทรงพลัง พลังอำนาจแห่งมังกรเผยตัวออกมาเพียงแวบเดียวเจ้าสวนวัวก็ถูกข่มขวัญจนตัวสถานไปทั้งร่าง หลัวซิว ไม่ปล่อยเสียโอกาสกำปั้นเขาเหวี่ยงลงไปอย่างไร้ความปราณี ชั่วพริบตาเดียวเขาก็ซัดหมัดนับสิบหมัดรัศมีของหมัดสีทองแวบวาบเป็นประกายปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ละหมัดล้วนกระแทกเข้าที่หัวของเจ้าวัวอสูรอย่างจัง จนมันกระอักเลือดออกมา พลังทำลายล้างที่แฝงอยู่ในหมัดของหลัวซิวยังแผ่ซ่านเข้าไปสู่ศีรษะของวัวอสูร ก่อนทะลุไหลเวียนเข้าสู่ช่วงท้องของมัน ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายอย่างไม่เหลือชิ้นดี เพียงไม่กี่อึดใจหมัดมังกรดารากว่าสองร้อยหมัด ถูกปล่อยออกมากระแทกเข้าเต็มๆที่หัวของเจ้าอสูรวัวอย่างไร้ความปราณี ส่งผลให้ร่างอันแข็งแกร่งดังเกราะเหล็กของมันทรุดฮวบลงไปกับพื้นในที่สุด หลังจากที่หลัวซิวเข้าสู่ขั้นนักสู้ระดับเก้าปราณแท้เขาถูกอัดแน่นจนมีความหนาแน่นอย่างมหาศาล แม้ว่าเขาจะใช้ปราณแท้เฉียนคุนในการโจมตีอย่างบ้าคลั่งติดต่อกันแต่เขาก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องการสิ้นเปลืองปราณแท้อีกต่อไป ฝูงอสูรวัวเกราะเหล็กกว่ายี่สิบตัว ที่กำลังพุ่งเข้ามาจากระยะไกล เมื่อสัมผัสได้ถึงอำนาจมังกร อันแผ่วบางที่แพร่ออกมาจากร่างหลัวซิว เสียงอันดุดังกลับเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวพวกมันพากันหันหลังวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วอย่างไม่คิดชีวิต หลัวซิว พุ่งล่างออกไปอย่างฉับพลัน ดังรูปธนูที่พุ่งทะยานออกจากแหล่งสู่ท้องฟ้าเข้าโผล่มาเหนือฝูงอสูรวัวก่อนจะคำรามเสียงดังสนั่นลั่นฟ้าซัดฝ่ามืออย่างหนักหน่วงลงสู่พื้นอย่างรุนแรง ฝ่ามือของเขาพลันเกิดแสงประกายเจิดจ้าด้วยแสงสีเขียวอมฟ้าและแดงสดนี่คือปราณแท้อันหนาแน่นของเทพมังกรมรกตและเทพวิหกเพลิง ที่หลัวซิวปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มที่ผสานรวมกันเป็นหนึ่งเดียวและแปรเปลี่ยนเป็นปราณแท้ที่กราดเกลี้ยว เขาใช้พลังจิตควบคุมให้พลังนั้นกลั่นตัวเป็นฝ่ามือขนาดมหึมาที่ทรงอำนาจ ปราณแท้ของหลัวซิวล้นผ่านการอัดแน่นจนถึงขีดสุดเมื่อถูกปลดปล่อยออกมาจึงดูราวกับเป็นสิ่งของที่ไม่มีตัวตนจริงๆไม่เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่ยังคงเป็นเพียงลักษณะไอหมอกเท่านั้น ภายใต้ฝ่ามือยักษ์นั้นได้ครอบคลุมฝูงอสูรวัวกว่ายี่สิบตัวไว้ทั้งหมด เสียงระเบิดดังสนั่นพื้นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงพร้อมกับปรากฏรอยฝ่ามือขนาดมหึมาทิ้งไว้บนทุ่งหญ้าหลัวซิวรวบรวมปราณแท้ที่เหลือกลับเข้าสู่ร่าง ก่อนจะส่งมันกลับไปยังวิญญาณสัตว์อสูรทั้งสองตนที่มนแสงอยู่ในตันเถียนหากปราณแท้หมดเกลี้ยงวิญญาณสัตว์อสูรในจุดตันเถียนจะกลายเป็นเหมือนผลึกโปร่งแสง แต่เมื่อเติมเต็มด้วยปราณแท้พวกมันจะกลับมาส่องประกายเจิดจ้าอีกครั้ง หลัวซิว ล่อนลงจากอากาศก่อนจะเดินไปยังรอยฝ่ามือยักษ์ที่ยุบลงไปในพื้นดิน ฝูงอสูรวัวกว่ายี่สิบตัวถูกบดขยี้จนสิ้นชีวิตในพริบตา กลายเป็นแผ่นเนื้อขนาดมหึมากองอยู่เต็ม รอยฝ่ามือ ที่แผ่กระจายไปทั่วพร้อมเศษเลือดและเนื้อบดละเอียด ดูน่าสะอิดสะเอียนยิ่งนัก อู่ไคหมิงกระพริบตาทีๆอยู่หลายครั้งเพื่อยืนยันว่าตนไม่ได้มองผิดไป ก่อนจะบีบคำพูดออกมาจากไรฟันเพียงสี่คำเจ้าตัวประหลาด คนอื่นๆก็มีปฏิกิริยาไม่ต่างกันนักต่างแอบตกตะลึงในพลังอันน่าทึ่งของหลัวซิว ในสายตาของพวกเขามีเพียงเหล่าศิษย์สายในของสำนักไทอู่ไม่กี่คนที่สามารถทำเช่นนี้ได้ ต้องรู้ไว้ก่อนว่าศิษย์สายในเหล่านั้นอยู่ในสำนักมาหลายปีได้เรียนรู้วรยุทธ์มามากมายและปราณแท้ที่ผ่านการบีบอัดของพวกเขาก็หนาแน่นอย่างเหลือเชื่อ หลัวซิว เก็บซากอสูรวัวเหล่านั้นอย่างเรียบร้อย ก่อนจะออกเดินย้อนกลับไปตามเส้นทางเดิม เขาตั้งใจจะรีบเร่งเข้าสู่สำนักสายในโดยเร็วที่สุด หลัวซิว สังหารสัตว์อสูรระดับสิบไปถึงยี่สิบสามตัวได้อย่างง่ายดาย โดยแทบไม่ต้องออกแรงนักไม่นานเขาก็กลับไปยังสถานที่เดิมก่อนจะหยุดรอหยุ่นเสี่ยวเตาและจางเต๋ออยู่อย่างใจเย็น หลังจากรอประมาณหนึ่งวันหลัวซิวก็มองเห็นจางเต๋อเดินเข้ามาด้วยสีหน้าปลาบปลื้มเห็นได้ชัด บ่งบอกว่าเขาได้ทำภารกิจสำเร็จลุล่วงไปได้เรียบร้อย ผู้เฒ่าจาง ยินดีด้วยนะยินดีด้วยจริงๆ หลัวซิวรีบกล่าวพร้อมกับรอยยิ้มกว้างบนใบหน้า แฮ <laughs> หลัวซิวเจ้าก็เหมือนกันนะผ่านด่านได้ในครั้งเดียวแถมยังอายุน้อยขนาดนี้อนาคตของเจ้าต้องสดใสอย่างแน่นอน จางเต๋อกล่าวพลางหัวเราะอย่างชื่นชม หยุนเสี่ยวเต่ายังไม่ออกมา ทำให้หลัวซิวได้จางเต๋อรู้สึกเป็นห่วง แต่ไม่นานนักพวกเขาก็ได้ยินเสียงของหยุนเสี่ยวเต่าร้องดังก้องฟ้า ตามด้วยเสียงหัวเราะอันเปี่ยมด้วยความสุขและความภาคภูมิใจ ดังมาจากที่ไกลๆ เสียงของเหยี่ยวสีดำที่บินอยู่เหนือศีรษะของหลัวซิวดังขึ้น ทำให้เขามองขึ้นไป <laughs> ข้าได้กำไรใหญ่หลวงแล้ว เสียงหัวเราะดังด้านของหยุ่ยเสี่ยวเต่าดังมาไกลๆ หลัวเซียวได้จางเต๋อเงยหน้าขึ้นไปก็มองเห็นเหยี่ยวยักษ์สีดำบินมาในท้องฟ้าสูง เบื้องบนมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่พลางหัวเราะด้วยความหลิงโลด หยุดเสี่ยวเต่าถึงกับสามารถปราบเหยี่ยวดำยักษ์ตัวนั้น นับไปเป็นเรื่องที่น่ายินดีการจะกำราบสัตว์อสูรในนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากแต่เขากลับทำมันได้อย่างสำเร็จอย่างน่าเชื่อ นับว่าการเข้ารับการประเมินรอบที่สามเขาได้รับผลกำไรครั้งยิ่งใหญ่จริงๆ ทั้งสามคน กลับมาถึงอย่างปลอดภัยแถมยังกลับมาพร้อมกับผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจทุกคนในตอนนั้นเองอู่ไคหมิงและผู้อาวุโสตันก็เดินตรงเข้ามาหาพวกเขาเอาของที่พวกเจ้าหามาได้รวมทั้งพวกอสูรที่สังหารได้ออกมาให้ดูด้วย นี่คือกฎที่เราได้ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ อู่ไคหมิงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง สมบัติที่พวกเจ้าพบแน่นอนว่ามันเป็นของพวกเจ้าแต่ต้องนำมารายงานก่อน อู่ไคหมิงกล่าวอีกครั้ง เมื่อมองเห็นสีหน้าที่เมินเฉยของหลัวซิว หลัวซิวนำซากของอสูรวัวเกาะเหล็ก กว่ายี่สิบตัวที่ถูกบดจนแหลกเป็นแผ่นเนื้อ ออกมาพร้อมกับผลชิงเสวียนห้าลูก ทันทีที่เห็นสิ่งที่เขานำออกมาหยุ่นเสี่ยวเตาได้จางเต๋อถึงก็ร้องออกมาด้วยความตกตะลึง พวกเขารู้ดีว่าอสูรวัวเกาะเหล็กเป็นสัตว์อสูรที่อาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง มีพลังป้องกันสูงและการโจมตีที่ไม่ธรรมดาแต่กลับถูกมารน้อยอย่างหลัวซิวบดเป็นเนื้อแผ่นออกมานั่น แสดงให้เห็นถึงความรุนแรงและพลังอันน่าสะพรึงกลัวของหลัวซิว ยี่ ยี่สิบตัวปั๊บพี่เหลวพี่หลัว พี่มันเป็นตัวประหลาดจริงๆหยุนเสี่ยวเตากล่าวพร้อมกับมองใบหน้าของหลัวซิวด้วยความตกตะลึง จากนั้นเขานำซากสัตว์อสูรที่มีลักษณะเป็นเสือสองตัวและซากอสูรหมียักษ์หนึ่งตัวก่อนหันไปกอดเหยี่ยวดำยักษ์ที่อยู่ด้านหลังพลางพูดว่า เจ้าฮาวา นี่เป็นสิ่งที่ข้าได้มามันต้องเป็นของข้าใช่ไหม แน่นอนอยู่แล้วมันต้องเป็นของเจ้าอู่ไคหมิงกล่าวด้วยรอยยิ้มจางเต๋อจัดการฆ่าหมาป่ายักษ์ไปถึงสี่ตัวแถมยังได้สมุนไพรโสมโลหิตพันปีมาอีกหนึ่งต้น นับว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดีให้กับทั้งสามคน ผู้อาวุโสตันมองผลไม้ห้าลูกที่เปล่งสีเขียวที่หลัวซิววางไว้บนโต๊ะก่อนที่จะเอ่ยถามเรื่องเสียงที่เรียบ เจ้าอยากขายผลชิงเสวียนนี่หรือไม่ ไม่ขายหลัวซิวขึ้นฮัดเบาๆก็จะตอบออกมาอย่างเด็ดขาด จางเต๋อและหยุนเสี่ยวเต่าต่างต้องตกตะลึงอีกครั้ง เมื่อรู้ว่าหลัวซิวได้ครอบครองสิ่งของที่ล้ำค่าเช่นนี้ ทำให้ทั้งสองคนรู้สึกอิจฉาโชคของหลัวซิวไม่ได้ ยาสร้างฐานปราณ อาจจะไม่ได้มีระดับที่สูงนักแต่เครื่องยาที่ใช้ในการปรุงกลับหาได้ยากมาก บางชนิดถึงขั้นหายากยิ่งกว่าสมุนไพรที่ใช้ปรุงโอสถซะอีก ซึ่งผลชิงเสวียนก็เป็นหนึ่งในนั้น และเนื่องจากยาสร้างฐานปราณเป็นยาที่ช่วยเสริมเสริมการก้าวเข้าสู่นักสู้ในระดับต่างๆมันจึงมีราคาสูงลิ่ว แม้จะไม่ใช่ยาระดับสูงก็ตาม ขอให้ข้าเถอะนะ ในอนาคตข้าจะช่วยเจ้าล้อมยาสร้างฐานปราณแบบไม่คิดเงิน ผู้โอโสตันกล่าวเรื่องเสียงจริงจัง แฝงไว้ด้วยความสนใจอย่างยิ่งต่อผลชิงเสวียน แม้ว่าในอดีตนางจะเคยได้มาสิบกว่าลูก แต่ก็ใช้จนหมดในเวลาไม่นาน นั่นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนานมากแล้ว จนตอนนี้นางก็ไม่ได้ปรุงยาสร้างฐานปราณมานานแล้วเช่นกัน ก่อนหน้านี้ถ้าท่านไม่มาหาเรื่องข้าข้าอาจมอบมันให้ท่านสักลูกก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรแต่ตอนนี้ต่อท่านจ่ายมากแค่ไหนข้าก็ไม่มีวันขายให้ หลัวเซียวพูดพร้อมกับหันหน้าหนีโดยไม่สนใจอีกต่อไปนั่นทำให้ยุนเสี่ยวต่อต้องรีบคว้าแขนเขาเอาไว้ด้วยความร้อนรน ด้วยเกรงว่าหลัวซิวจะทำให้ผู้อาวุโสตันโกรธขึ้นมาหากไม่ฉะนั้นเรื่องคงยุ่งยากไม่น้อย ห้าแสนผลึกวิญญาณต่อหนึ่งลูกเจ้าจะขายหรือไม่ ผู้อาวุโสตันสยายยิ้มอย่างเย็นชานางไม่เชื่อว่าหลัวซิวจะไม่หวั่นไหวกับข้อเสนอนี้ไม่ขาย หลัวซิวตอบอย่างหนักแน่นโดยไม่ลังเลเลยสักนิดหนึ่งล้านผลึกวิญญาณเจ้าจะขายหรือไม่ ผู้โสตันยังคงถามด้วยเสียงที่เย็นชาขาย หลัวซิวยิ้มกว้าง หนึ่งล้านผลึกวิญญาณไม่ใช่จำนวนเล็กน้อยหากยังไม่ขายคงเป็นคนโง่แถมยังได้โอกาสฟันกำไรจากผู้โสตันอีกด้วย ฮึ ข้าไม่ซื้อแล้ว ผู้โสตันทำท่าทางเหมือนเด็กสาวที่กำลังโกรธนางกระทืบเท้าเล็กน้อยก่อนจะเดินจากไปทันที หลัวซิวเบ้ปากก่อนจะกล่าวขึ้นว่าเฮ้ ผู้หญิงพูดไม่รักษาคำ ตอนแรกยังบอกว่าถ้าข้าชนะนางได้จะยอมเป็นภรรยาของข้าแต่ถ้าข้าลำบากเอาชนะนางได้สุดท้าย นางทำบิดพลิ้วแล้วข้าจะทำอย่างไรล่ะ ผู้โสตัน เมื่อได้ยินคำพูดของหลัวซิวนางก็เดินกลับมาพร้อมด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาหนึ่งล้านผลึกวิญญาณข้าซื้อแล้ว หลัวซิวอยากจะกระดึงหน้ากากของผู้โสตันออกเสียจริง เพราะเขาสนใจว่าใบหน้าของผู้หญิงที่ขึ้นชื่อว่าเย็นชาเพียงคนเดียวในสำนักไทโอจะเป็นอย่างไร ท่านจักรพรรดินีของอาณาจักรอาวุธศักดิ์สิทธิ์มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไหม หลัวซิวถามขึ้นเขามีความคิดบางอย่างผุดขึ้นในใจอย่างกระทันหัน พวกเราก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ความสัมพันธ์ก็พอได้อยู่เจ้าถามเรื่องนี้ทำไม ผู้อาวุโสตันตอบพร้อมกับทำหน้านิ่งๆข้าให้ผลชิงเสวียนแก่ท่านไปสองลูก ท่านช่วยข้าปรุงยาสร้างฐานปราณ แล้วให้หนึ่งเม็ดกับรูปบิงยาอีกหนึ่งเม็ดให้กับปิงโยลาดหุบเขาปิงเฟิง หลัวซิวกล่าวขณะตาคมๆของเขาหมุนวนไปมาอย่างมีเลสไน หนึ่งหม้อของยาสร้าง ฐานปราณสามารถหลอมได้มากสุดแค่สองเม็ด ปกติแล้วจะได้แค่หนึ่งเม็ดแต่หลัวซิวมั่นใจว่าผู้อาวุโสตันจะต้องสามารถหลอมออกมาได้สองเม็ดอย่างแน่นอน ข้าไม่รับผึกวิญญาณของท่านหรอก ถือว่าเป็นค่าตอบแทนให้ผู้อาวุโสตัน หลัวซิวพูดออกไปเขาจริงจังไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของผู้อาวุโสตันตึงเครียดจนเกินไปเพราะอย่างไรเสียเขายังต้องเข้ามาอยู่ในสำนักไทอู่และอยู่ที่นี่อีกนานในอนาคต เมื่อเขาฝึกฝนที่ทวีปเฉินหวู่อาจจะไปสร้างปัญหามาและต้องการการคุ้มครองจากผู้อาวุโสของสำนักไทอู่ อู่ไคหมิงหยุนเสี่ยวเตาและจางเต๋อต่างก็สามารถมองเห็นผลที่หลัวซิวทำเช่นนั้น และพวกเขาก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ผู้อาวุโสตันเงียบไปครู่หนึ่งก่อนนางจะเอ่ยขึ้นว่า เจ้าต้องการรู้ไหมว่าทำไมข้าถึงเกลียดเจ้า หลัวซิวส่ายหัวเบาๆก่อนจะถอนหายใจและพูดว่าจริงๆแล้วข้าก็อยากรู้ ถ้าเจ้าชนะข้าข้าจะบอกเจ้า ผู้อาวุโสตันหยิบผลชิงเสวียนสองลูกขึ้นมาน้ำเสียงของนางเริ่มไม่มีความเกลียดชังมากนัก ก่อนถามต่อไปว่า ลิงโยรานกับเจ้าเป็นอะไรกันแน่ ในเมื่อเจ้ามีรูมิงหยาเป็นคู่มั่นแล้ว แต่ยังคิดถึงคนอื่นผู้ชายมันกันเป็นแบบนี้จริงๆ หลัวซิว รีบอธิบายว่าลิงโยรานเป็นน้องสาวร่วมสาบานของข้า นางมาที่สำนักไทอู่ก็เพราะข้าให้นางมาที่นี่เอง ตอนนั้นข้ายังไม่รู้กฎของสำนักไทอู่เลย หลังจากนั้นนางก็ไปที่หุบเขาปิงเฟิงซึ่งมันอยู่ไกลเกินไป ข้าเองตอนนี้ไปไม่ได้และในฐานะพี่ชายข้าก็ต้องดูแลนาง เลยต้องขอความช่วยเหลือจากผู้อาวุโสตันด้วยขอรับ เฮ้ น้องสาวบุญธรรมหรือ พูดได้ดีพูดได้ดียิ่งนักใครจะรู้ว่าในใจของเจ้าคิดอะไรอยู่ ผู้อาวุโสตันพูดจบก็หันตัวเดินจากไป หลัวซิวและคนอื่นต่างก็แปลกใจเล็กน้อย เพราะเสียงของผู้อาวุโสตัน มันจะมีน้ำเสียงเจือความหึงหวงเล็กน้อย พี่ใหญ่หลัว ข้าก็เรียกท่านแบบนี้มาตลอดนะ ท่านจะรับน้องชายคนนี้หรือเปล่าหยุนเซียวเตามองไปที่ผลชิงเสวียนสามลูกในมือของหลัวซิวแล้วหัวเราะออกมาเบาๆด้วยความขบขันก็โดยเช่นกันอยากจะเป็นพี่ชายหรือเป็นปู่ของเจ้าก็ได้จางเต๋อพูดออกมาด้วยใบหน้าที่หยอกล้อ หลัวซิวหันไปมองคนทั้งสองด้วยสายตาอันเบื่อหน่ายก่อนจะพูดว่า คนหนึ่งก็ชราแล้วอีกคนก็รวยล้นฟ้า พวกเจ้าอย่ามาเพ้อเจ้อกับเรื่องเล็กเรื่องน้อยของข้าเลย รับน้องสาวบุญธรรมไปท่านคงไม่ใช่เพราะมีเจตนาดีแน่ๆหยุนเสี่ยวเตาพึมพำเบาๆเขารู้เรื่องของหลิงโยหลานดีว่านางเป็นหนึ่งในเยาวชนที่มีพรสวรรค์สูงสุดที่ได้รับการยกย่องเหมือนกับลู่หมิงหยา